สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมและก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กมา
Matte Blue
จะพามาดูนะคะเวฟร้อยยี่สิบห้าค่ะ
สีน้ำเงินเข้ม
โสมใหม่นะคะ ที่มีพรีเซนเตอร์เป็นโจอี้ภูวศิลป์นะคะ นี่มาเลยนะคะกับล้อแม็กสีทองค่ะแล้วก็เรื่องของ ดิสเบรก ซี บี เอส นะคะมาพร้อมฟังก์ชันในเรื่องของกุญแจรีโมทอัจฉริยะสตาร์ทง่าย ไม่ต้องเสียบกุญแจนะแล้วก็มีเตาแก๊สน้อยมาด้วยนั่นคือช่องชาร์จมือถือเนี่ยช่องชาร์จมือถือทัชสี่นะคะรองรับการใช้งานทุกรุ่นค่ะ แล้วก็นี่ตะขอห้อยนะคะมีตะขอมาด้วยพับเก็บได้นะคะตะขอสำหรับห้อยโน่นนั่นนี่นะคะไปตลาดตะรีต่างๆนานานะคะแล้วก็มีช่องเล็กๆนะคะด้านหน้าคอนโซลหน้านะคะที่เนี่ยเอาไว้เสียบนะขวดน้ำเล็กๆ แล้วก็มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะ มีไม้ไอติม แล้วก็มีบาร์โค้ดมาให้นั่นแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี นะ มีเนี่ย มีทับทิมข้างมาให้ด้วยนะคะ ที่ล้ำไปกว่านั้นก็คือเนี่ยโลโก้จะเป็นสีทองนะคะ และพิเศษสุดเลย และรุ่นนี้ไม่มีขาสตาร์ทนะคะ ก็สวยค่ะ สวยนะ ฟีเจอร์ที่ล้ำนำสมัยที่เหนือกว่าเดิมค่ะ สนใจก็เนี่ยค่ะเข้าไปชมนะคะ สอบถามราคาได้นะคะ ที่ปรีชาพานิชร้อยเอ็ดนะจ๊ะ New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้านะคะ
Matte Blue
มาพร้อมเทคโนโลยี
สีน้ำเงินเข้ม
ฟีเจอร์อัจฉริยะที่ยกระดับการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ ทั้งกุญแจรีโมทอัจฉริยะสตาร์ทง่ายไม่ต้องเสียบกุญแจช่องชาร์จมือถือนะคะ ระบบเบรกหน้าพร้อมกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะที่แขนของหมุนได้นะคะใช้งานได้หลากหลายนะเครื่องยนต์หัวฉีดประหยัดน้ำมันสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะคะ ก็มาตรฐานเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบความประหยัดแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนทานนะคะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้นะคะเวฟร้อยยี่สิบห้านะคะโฉมใหม่นะคะที่มาพร้อมนี่เลยนะคะฟังก์ชันนะคะที่ทำให้นี่แหละนะคะสนใจก็เข้าไปชมแล้วก็นะคะสอบถามได้นะคะที่ปรีชาพานิชทาง ยี่สิบเอ็ด สาขาค่ะ เวฟร้อยยี่สิบห้า ผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่นอันดับหนึ่งในเรื่องของความแข็งแรง ก็อาจจะถูกใจพี่ๆไรเดอร์รวมไปถึงแม่บ้านหรือผู้ที่นะชื่นชอบความแรงนะคะจากเวฟร้อยยี่สิบห้าน้องมาแล้วนะ เข้ามาชมได้นะเข้ามาชมตัวจริงได้นะที่ปรีชาพานิชร้อยเอ็ดแล้วกันนะคะ นอกเหนือกว่านั้นเลยนี่นะไม่มีขาสตาร์ทนะคะ เพราะว่ามีรีโมทอัจฉริยะนะ ก็เลยไม่มีขาสตาร์ทมาให้นะคะ เวฟร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถครอบครัวค่ะ แต่มันคือความมั่นใจในการเดินทางทุกวันเลย เข้ามาชมได้ที่ปรีชาพานิชค่ะ